เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Honkai Star Rail นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้น <laughs> ฉลองครบรอบ 100 ปีนะครับ 100 เลยเหรอ เวอร์นะครับ ปีหนึ่ง <laughs> 100 มาจากไหนนี่ ฉลองครบรอบ 1 ปีฮะ เย้ ก็เหมือนว่าจะมีของเล่นเยอะใช่ไหมแล้วทีนี้ เมื่อกี้ผมนั่งดูสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งมานะครับเขาเล่นอะไรอะไอตัวครบรอบ1 ปีอะผมอยากเล่นมั่งอะครับ ก็เลยถ้างั้นแวะมาตรงนี้ก่อนละกัน นะฮะ ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง ครบรอบ 1 ปีจดหมายนี้ใช่ไหม1,600นะครับ ว้าว 1,600 gem สวยงามมากครับ แล้วก็ฉลองวันเกิดปะล่ะ แบบ10ปึ๊กแล้วปักเลยอะ ไม่มานะฮะ <laughs> นั่นแหละฮะ แล้วก็รู้สึกว่าจะต้องไปที่อันนี้ปะกิจกรรมพิเศษ หรือว่ามันอยู่ในจดหมายนะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง รายงานบุกเบิก อันนี้ใช่ไหม แล้วผมก็ดึงจอขึ้นมา อันนี้ปะ ใช่แล้วทุกคน ฮ่าฮ่าเดี๋ยวไปเสียงเกมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ มาฟังเพลงอันนี้ดีกว่า นี่ฮะ รายงานบุกเบิก ผมก็เริ่มเลยละกันดูเหมือนทุกคนจะมาพร้อมกันแล้วนะปอม ลองพากไหม <laughs> เชื่อว่าผู้โดยสารคนอื่นก็คงจะคุ้นเคยกับขั้นตอนนี้แล้วนะฮะ ถูกต้องแล้ว ถึงเวลาที่รายงานบุกเบิกประจำปี อีกแล้วนะปอม แย่แล้วลืมไปเลย มีนา ปีก่อนเธอก็พูดแบบนี้เหมือนกัน รายงานการบุกเบิกก็คือการบันทึกการเดินทางที่ผู้โดยสาร ทุกคนสรุปและย้อนดูการเติบโตของการเดินทางใน1ปีนั้นนั่นเองแหละป้อม อีกอย่างปีนี้รถไฟก็มีผู้โดยสารใหม่มาด้วย รายงานครั้งนี้จะต้องมีเนื้อหาใหม่ๆมากมายแน่เลยป้อม <coughs> เหมือนเสียงปอมจะหายไปเมื่อกี้ จริงด้วย Precious เธอน่าจะ เสียงตันเธอเป็นไงนะเมื่อกี้ลืมไปละ Precious เธอน่าจะเพิ่งเขียนรายงานนี้เป็นครั้งแรกสินะ ช่วยไม่ได้แล้วนะงั้นรุ่นพี่มีนาจะเป็นคนสอนเอง ใช่เหรอ <laughs> การเขียนรายงานบนรถไฟนะครับจะมีธรรมเนียมอยู่อย่างหนึ่งเนื้อหาบางส่วนของรายงานจะถูกใช้เป็นแบบทดสอบถ้าตอบไม่ได้จะหักคะแนนคนที่มีคะแนนต่ำที่สุดจะต้องทำความสะอาดขบวนรถไฟปีที่แล้วมาร์ชเป็นผู้คว้าแชมป์ไปไม่รู้ปีนี้จะได้ไหม วางใจเถอะถ้ามีตรงไหนไม่เข้าใจแล้วก็เดี๋ยวทุกคนจะมาช่วยเธอเองเอาเป็นว่าเริ่มจากส่วนที่ง่ายที่สุดก่อนก็แล้วกันบันทึกจุดเริ่มต้นของการเดินทางก่อนเป็นไงว้าว26 เดือน 4 นะฮะ Precious ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วก็ Stellaron แล้วก็ได้ขึ้นรถไฟ341 วันกับ314เหมือนจะมีช่วงไม่ออนปะ และเดือน 5 คือเดือนที่กระตือรือร้นที่สุดเพราะอะไรครับเพราะว่ากำลังวิจัยอยู่ไงนะฮะ เป็นช่วงที่ต้องวิจัยหนักมากนะครับในปีที่แล้วก็คือลง SU ทั้งวันอ่ะคือไอวันที่ไม่ได้ออนไลน์อ่ะคืออะไรรู้ไหมฮะคือวันที่ผมตัดคลิปยาวไงแล้วแบบคือผมก็นั่งอยู่กับ SU นั่งอยู่กับ Honkai นี่แหละนะครับแต่ว่าอยู่กับเกมนั้นในโปรแกรมตัดไง <laughs> ผมไม่ได้อยู่ในเกมอ่ะนั่นก็เลยทำให้ออกมาเป็นในสภาพนี้นะครับแน่นอนว่าในระหว่างที่กำลังข้ามดวงหมู่ดวงดาว Astral Express อ๋ออันนี้คำถามที่ทำ quest ปอมๆไปแล้วทั้งหมดกี่ครั้งคำตอบมันมีอยู่อันเดียวปะ 200 ล้านจะเป็นไปได้ยังไงกันในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับพบเห็นเรื่องราวต่างๆมากมายไม่ว่าจะหนทางการเดินทางบุกเบิกก็จะเริ่มต้นเท่านั้น ใช้พลังเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่ง ได้พบกับตัวละคร 39 คนอ่ะ อันนี้ไม่รู้อะ25ไหม คือ 15 คนเองเหรอผู้มาเยือนนิรนามอ๋อโอเค <laughs> เอาละฮะ ตัวละครที่ต่อสู้มากที่สุดในแต่ละเดือนไหนดูซิ2,700มันจะสู้เยอะไปหน่อยปะเรียกว่าวูฟน้องวีนา หมอแบกผมเยอะมากเลย แล้วก็กลายเป็นน้องลิง ซิสเว่นะครับ <laughs> น้องวีนา โอ้ my god เนี่ยช่วงวิจัยนะครับ คือแบบลงกันจนตาแตกอะแล้วก็มีเดือนหนึ่งช่วง Go and Gear ใช่ไหมฮะ อันนี้น่าจะ Go and Gear แล้วก็แถวๆเนี้ยน่าจะ Swarm เพราะว่า Swarm มาช่วงน้องลิงพอดี ใช่ น่าจะเดือน 8 เดือน 9 เนี่ยแหละฮะดังคำกล่าวที่ว่ายามอยู่ข้างนอกต้องพึ่งพาเพื่อน คือในบรรดานั้น สหายที่สู้บ่อยที่สุดคือ 8,942 ครั้ง นั่นก็คือ มันชัดอยู่แล้วป่ะทุกคน <laughs> ติ้งตอง ใช่แล้ว น้องวีนานี่เองนะครับ เย่เหมือนจะชัดป่ะ ผ่านการต่อสู้มาทั้งหมด 1,000 17,000 ครั้ง แจ้งการใช้พลังในการบุกเบิก ลง SU บ่อยสุดนะครับ แต่ว่าไม่ได้กดเปิดไง ไม่ค่อยได้ฟาร์ม relic ผมนั่งฟาร์มสมุดมาทำเวลก่อนอะช่วงแรก <laughs> ก็เลยน่าจะหมดไปกับตรงนี้นะฮะ อันนี้คือรวมพวกไอ้นั่นปะ up level skill น่าจะตรงนี้ด้วยมั้ง <laughs> ค้นพบเทคนิคในการต่อสู้ ในหนึ่งการต่อสู้สร้างความเสียหายสูงสุดถึง1 ล้าน 1,000 ล้านอ๋อเอาแล้ว เข้าร่วม SU ของเฮอร์ต้านะครับ เล่นไปทั้งหมด 624 ครั้ง 624 ครั้งเองเหรอ ในบรรดานั้นคุณคุ้นเคยกับ เฮ้ย ผมเล่นอะไรบ่อยสุดอะคำถามนี้ยากไปเปล่า โลก5ปะโลก6เหรอ โลก5คือใครนะ โลก5คือ อ๋อ คือคาฟก้า โลก6คือโคโคเลีย ใช่ ผมจำได้อยู่ มันมีช่วงหนึ่งที่ผมลงโคโคเลียรัวๆ <laughs> ตอนแรกผมโลกไง นึกว่าจะหายนะแห่งเมืองแมลงซะแล้วเฮ้ย ผมเลิกเล่นลบล้างบ่อยสุดเหรอ จริงปะเนี่ย <laughs> Cosmic Fragment โดยรวม2 ล้านเองเหรอ น้อยจัง ไม่ได้เยอะเท่าที่คิดฮะ วัตถุหายากนะครับ ถ้าพูดถึงวัตถุหายากก็ต้อง The Doctor Robe นะฮะ สมัยที่ยังไม่มี Gold and Gear นะ The Doctor Robe เป็นวัตถุหายากที่แบบทำให้ Path Resonance แรงขึ้นแล้วแบบลบล้างมันแรงแบบแรงโคตรๆเลยนะฮะ <laughs> ไอ้ Path Resonance ลบล้างจาก The Doctor Robe โอ้โห ผสมกันนี่คือยับมาก อนุรักษ์ก็แรง critical แล้วคูณอีก 1.4 เท่า โอ้โห สุดยอดสุด อีเวนท์ที่เจอบ่อยที่สุดคือน่าจะอธิษฐานขอพรนะครับ เพราะว่ารหัสฉ้อโกงมาทีหลัง เกมเป่ายิงฉุบก็ไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้น ผมว่าอธิษฐานขอพร ฮะ ใช่เหรอ ผมเจอรหัสฉ้อโกงบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ผมเข้าใจนะ แต่ว่าผมไม่คิดว่ารหัสฉ้อโกงมันจะที่เพิ่งมาเมื่อเดือนหนึ่งอะนะ มันแซงอีเวนต์ทั้งหมดที่ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้เลยเหรอฮะ <laughs> หงุดหงิดวะ <laughs> ได้ยินงี้แล้วหงุดหงิดเลยฮะ โอเค อันนี้ก็เป็น อ่าน V12 โอเค ก็คือความยาก5ส่วน12นะครับ เฮ้ย อัปเดตต่อไป วันนี้มาหรือเปล่า ยังไง ยังไงเฮอร์ต้า เพราะว่าวันนี้มีตัวของไลฟ์พิเศษนะครับ MOC นี่แทบไม่ได้เล่นเลย อันนี้คือเล่นทุกอีเวนต์ยกเว้นอีเวนต์ล่าสุดนะครับ <laughs> ดอง วันสุดท้ายพอ นักล่าทรอตเตอร์ ผมฆ่าทรอตเตอร์ไปกี่ตัวเหรอ ก็น่าจะเท่าหนึ่งปะ75ปะ เรียบร้อย อันนี้กินอาหารเหรออาหารเพิ่ม buff <laughs> อาหารที่กินบ่อยก็ต้องทิกสแน็คปะ <laughs> อ้าวไม่ใช่เหรอ อะไรอ่ะแอมเบอร์ช่วงเวลาประกายทอง อ๋อ อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ <laughs> คือมันไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ใช่ไหมล่ะ แล้วแบบ patch ที่แล้วผมเพิ่งทำวันสุดท้ายอะ ตอนประมาณเที่ยงคืน <laughs> ทำไม่ทันนะครับ เย้ใช้จ่ายไปทั้งหมด 800 ล้านเครดิตรายได้เหรอ ผมมีเงินอยู่ในกระเป๋า 8 ล้านนะครับ ก็ 86 94 อ้าว อะไรกันครับนี่95 เอ้ย แล้วมันหายไปไหนอะไม่รู้ครับ น่าจะต่ำสุดมั้ง996 นี่แหละ มา <laughs> แล้วมาจากไหนอะมันหายไปไหนอะคุณได้ตัดสินใจว่าอ๋อพาสคาลอีเวนต์ในเรื่องในเบลูบุกใช่ไหมเบลูบอก แล้วก็อันนี้ใช่เต้าอ้วนยังอยู่กับผมแล้วก็น้องคนนั้นพาสคาล <laughs> เดินหน้าต่อไปยังไม่หยุดยั้งนี่คือความหมายของการบุกเบิกนะฮะ ประกาศคะแนน แทนแทนเดี๋ยวแล้วเธอสอนดีแล้วได้คะแนนแค่นี้คือ เย้ <laughs> ผมตั้งตารอปีหน้า เพราะว่าผมจะก้าวเดินไปอย่างไม่หยุดยั้งยังไงล่ะ <laughs> ตัวละครที่มีนะครับ <laughs> ตัวละครที่ใช้บ่อยสุด คนนี้ ใช่เหรอ ทุกคนเอาฮิเมโกะผมไปใช้เหรอ จริงวะเนี่ย ฮิเมโกะผมไม่ได้ปั้นนะ ทุกคนก็เห็นอยู่ cri rate 40 cri damage 100กว่า <laughs> ทำไม path ที่เลือก SU เล่นไปทั้งหมด 600 กว่าครั้งเองเหรอ โอเค น่าจะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็กลับไปเกมหลักเราดีกว่า เมื่อกี้ผมก็ได้ของมาไงฮะ โอ้ย1,600พอดีเลยทุกคน เดี๋ยวบอกนะว่า ถ้าได้มันก็คงเกินไปเนาะใช่ไหมนะฮะ <laughs> ไม่ได้ต่อเลย บัตรกำนัลเสบียงรถไฟ โอเคฮะ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าผมอะเล่น SU เยอะไหมไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างบ่อยอยู่ แต่เป็นว่าตัวละครหนึ่งคนที่เก่งที่สุดนะครับ ในเกมก็คือคนนี้คือแบบ ผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหนึ่งในตัวละครที่สามารถใช้ได้เกือบทุก path ใช่ไหมแพร่พันธุ์จริงๆก็ใช้ได้นะ <laughs> คือถึงจะใช้ไม่ค่อยคุ้มก็เถอะแต่ว่าใช้ได้เกือบทุก path แบบโซเรียว ตัวละครโล่ที่หนาที่สุดในเกมนะครับ นั่นคือพลังหนึ่งในพลังของน้องมีนานะครับที่เฮ้ยถ้าเล่นอนุรักษ์ก็ดี ถ้าไปไม่ได้เล่นอนุรักษ์ปิติสุขฟื้นแต้ม skill น้องมีนา มีความสามารถนะครับ เฟื่องฟูฮิวได้ การเที่ยวไปเล่นกับทำลายล้าง เอาน้องมีนาไปใส่โล่ให้ได้ แล้วเวลามีโล่ยิงธนูสวนยิงธนูสวนก็ทำงานทำได้ทุกอย่างครับนั่นแหละฮะนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ผมใช้น้องมีนาบ่อยที่สุดนะครับด้วยกี่ไฟนะ 8,000 กว่าไฟเหรอ <laughs> นั่นแหละฮะก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปอวยน้องมีนา <laughs> ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเลยฝากกดติดตามด้วยละกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ Honkai Star Rail แบบนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็ spoil ไว้ก่อนเลยละกันว่า จะมากับคลิป101นะครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีไปก่อนมาเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฮะ
いい感じ。